คิดเรื่องอยู่วันนี้เราพาทุกคนมาดูโครงการบ้านเดี่ยว โครงการใหม่จาก Pruksa ในย่านบางนาวงแหวนกันนะครับ ที่นี่คือ The Palm บางนา-วงแหวน 2 เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้นในสไตล์ Modern Tropical ที่จัดออกมาเป็น 4 ห้องนอน มีห้องนอนล่างทุกแบบบ้าน จอดรถได้ 3-4 คัน กับสังคมส่วนตัวเพียง 84 หลัง พร้อมกับพื้นที่ส่วนกลางขนาดใหญ่รวมกว่า 3 ไร่เลยครับ
ที่นี่เป็นส่วนหนึ่งของพฤกษาอเวนิวบางนาวงแหวนนะครับ ซึ่งจะเป็นพื้นที่ดินขนาดใหญ่ที่รวบรวมหลาย ๆ โครงการของพฤกษาไว้ด้วยกัน
ครับ
โดยจะมีทางเข้าออกอยู่บนถนนสุขาภิบาล 2 นะฮะทำให้จะสามารถเชื่อมต่อกับถนนลาดกระบัง แล้วก็ถนนทางคู่ขนานกาญจนาภิเษกได้ง่าย จัดเป็นทำเลที่อยู่ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิ แล้วก็ไม่ไกลกับเมกะบางนาด้วยครับ ขนาดที่ดินโครงการประมาณ 36 ไร่นะครับจำนวนยูนิตพักอาศัย 84 ยูนิต เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้นทั้งหมดในช่วงราคา 16-25 ล้านบาทครับ
โครงการนี้จะมีบ้านทั้งหมด 3 แบบนะครับ หลังแรกที่จะพาทุกคนมาดูเนี่ยเป็น type ใหญ่สุดที่ชื่อว่า
ครับ
Retreat เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้น บนพื้นที่ดินเริ่มต้น 103 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 466 ตารางเมตร ฟังก์ชันการใช้งานนะครับ จะมี 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 1 ห้องแม่บ้าน แล้วก็จอดรถได้ 4 คัน สไตล์การออกแบบของบ้านที่นี่จะเป็นสไตล์ Modern Tropical แล้วก็เป็นบ้านหน้ากว้างด้วยนะครับพอเป็นบ้านหน้ากว้างเราจะเห็นว่าการออกแบบช่องแสงต่างๆเนี่ยเขาจะกระจายไปทั่วบ้านได้เยอะ
อืม
ตำแหน่งของห้องต่างๆก็จะได้ความสว่างโปร่งโล่ง แล้วก็หลังคาจะเป็นหลังคาทรงปั้นหยา และความเป็น Modern Tropical ของเขาเนี่ยเห็นได้ชัดจากตัวชายคาเลยที่ยื่นออกมาค่อนข้างเยอะ เราจะเห็นได้ว่าผนังของบ้านที่ชั้น2อาจจะถูกเซตเข้าไปค่อนข้างเยอะนะครับทำให้ได้
ครับ
shading หรือว่าเงาจากชายคาเนี่ยพาดเข้าไปที่ตัวบ้านเยอะเลย
อืม
บ้านก็จะดูไม่ร้อนนะฮะแล้วก็ยังมีพวกระแนงนะครับที่เป็นแถบด้านบนเพิ่มขึ้นมาด้วย
ครับ
รวมถึงพื้นที่ระเบียงชั้น 2 ในบางจุดเนี่ยเขาจะมีระแนงที่เป็นแผงเหมือนเป็นประตูบานเฟียมให้เราสามารถเลื่อนมาเปิดปิด
ครับ อา
กันแดดอะไรได้มากขึ้น โทนสีของตัวบ้านเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นโทนสีออกเทาๆนะครับทำให้ดูร่วมสมัย แล้วก็จะมีการสอดแทรกสีอื่นๆเข้ามาเพิ่มเติมบ้าง อย่างเช่นโทนสีน้ำตาล หรือโทนสีเขียวนะครับเพื่อให้แต่ละแบบบ้านมีสีที่แตกต่างกันดูหลากหลายมากขึ้นแล้วผมจะชอบที่ภาษาหน้าบ้านในหลาย
อืม
ๆ ส่วนเนี่ยเขาจะมีการปิดผิวของผนังด้วยวัสดุที่มี texture เหมือนเป็นหินนะครับทำให้ดูมีมิติความสวยงามที่มากขึ้นด้วย
ครับ อืม
แล้วก็ระบบการก่อสร้างของบ้านที่นี่ก็จะเป็นระบบ precast หรือว่าผนังคอนกรีตเสริมเหล็ก ด้านหลังเราเนี่ยจะเป็นบ้านตัวอย่างที่เขายังไม่ได้มีการทำรั้วมาให้เราดูนะครับแต่บ้านมาตรฐานประตูรั้วทางเข้าบ้านเนี่ยจะมี 2 จุด ก็คือจะมีประตูบานสวิงที่เป็นของคนเดินเข้าออก
ครับ อืม ครับผม
แล้วก็จะมีประตูเหล็กรางเลื่อนนะครับขนาดใหญ่เลยสำหรับรถเข้าออกที่อยู่ตรงนี้ ที่โครงการจะมีการติดตั้งมอเตอร์
อืม
เปิดปิดประตูอัตโนมัติไว้ให้เป็นมาตรฐานแล้วด้วย
ไม่ต้องติดเองเพิ่มเลยครับ
ใช่
แล้วก็มาดูส่วนด้านในกันบ้างครับ ตรงนี้บริเวณพื้นที่จอดรถเนี่ยจะเห็นว่าเขาปิดผิวทั้งหมดด้วย stamp plate นะครับ ก็ดูมีความสวยงามดี ส่วนตัวโครงสร้างนะครับจะถูกแยกออกเป็น 2 ส่วน พื้นที่ที่อยู่ใต้ชายคาเนี่ยจะเป็นโครงสร้างเท่าตัวบ้าน ส่วนด้านหน้าจะเป็นโครงสร้าง on ground นะฮะ แล้วก็จะทำให้เราสามารถจอดรถด้านในตรงนี้ได้ 4 คันแบบ ใต้ชายคาทั้งหมดเลย ไม่ต้องตากแดดนะครับ
อืม
ส่วนระบบไฟของที่นี่นะครับเขาจะให้มาเป็น 3 เฟส 30/100 ทุกรูปแบบ
อืม
type บ้านเลย
ครับ
นะครับ แล้วก็สำหรับบ้านหลังไหนที่ใช้รถพลังงานไฟฟ้า
ครับ
ที่นี่เนี่ยเขาจะมี junction ให้เราสำหรับการติดตั้ง
อ่า
wall charge
ครับ
มาให้หลังละ 2 จุดเลย
ครับ
ทำให้เวลาเรามีรถ 2 คันเนี่ยก็ไม่ต้องแย่งกันชาร์จนะครับ
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือที่ชอบคือสำหรับบ้าน type ใหญ่ type เนี้ยเขาจะมีทางเข้าบ้านทั้งหมด 4 ทางเลยทุกคน
อืม
เริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยครับ ตรงนี้จะเป็นทางแรกที่เรียกว่าเป็นทาง service เวลาที่เราไปซื้ออาหารหรือว่าข้าวของเยอะๆเนี่ยเราสามารถเดินเข้าประตูบานนี้ได้เลย
อ๋อ คือประตูบานนี้อันนี้คือบานเข้าไปตรงโซนครัวเหรอ
ส่วนครัวใช่ครับตรงนี้ตรงเข้าครัวเลย
อ๋อแล้วอันนี้คืออะไรฮะ
ส่วนตรงนี้เป็นห้องเก็บของ
อ๋อมีห้องเก็บของด้วย
เราสามารถเก็บพวกอุปกรณ์ทำความสะอาดรถ หรือว่าอาจจะเป็นถุงก๊อฟบริเวณนี้ได้ที่เอาขึ้นลงรถง่ายๆนะครับ
อืม ครับ
บริเวณนี้ ส่วนด้านหลังตรงนี้ของพี่เก้งเนี่ยจะมีพื้นที่สำหรับทางลาดด้วย
อืม
ครอบครัวไหนที่อาจจะใช้รถเข็นไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าผู้สูงอายุนะครับ
ครับ
เราสามารถเข้าทางนี้ได้ง่าย
ก็คือขึ้นไปตรงนู้นจะมีประตูที่สอง
ก็จะเป็นทางนี้ก็จะเป็นทางที่ 2 ตรงนี้นะครับ เป็นทางเข้าที่เชื่อมต่อเข้าไปยังพื้นที่ foyer ของตัวบ้าน
อ๋อครับ
เข้าไปเนี่ยก็จะเจอพื้นที่ foyer ที่สำหรับใส่แล้วก็ถอดรองเท้านะครับตรงนี้จะไม่มี
ครับ
step เลย เพราะว่าอย่างที่บอกแหละว่าพอเป็นทางลาดเนี่ยเราใช้รถเข็นมันก็ใช้ได้สะดวกเนาะ
อืม อืมอ่า ครับ
แล้วก็ด้านข้างตรงนี้ทุกคนจะเป็นทางเข้าจุดที่ 3 ครับ ตรงนี้จะเป็นทางที่เป็นประตูบานเลื่อนขนาดใหญ่เลย
อ๋ออันนี้ก็จะใหญ่แล้ว
ประตูบานนี้จะเข้าไปที่บริเวณโถงกลางของตัวบ้านเลย
อืม
ซึ่งผมมองว่านอกจากจะเป็นทางเข้าออกแล้วเนี่ยยังช่วยทำให้บ้านเนี่ยได้ช่องแสงขนาดใหญ่ด้วย จากที่เห็นว่าขนาดของประตูเนี่ยเป็น oversize แล้วก็ใหญ่มากๆนะครับ
ครับ
เป็นกระจกอย่างเดียวเลย
อืม
แล้วก็ทางเข้าหลักของบ้านเนี่ยเป็นทางสุดท้ายตรงนี้นะครับ
อืม
จะเป็นทางที่เชื่อมต่อไปยังพื้นที่รับแขก
เออโอ้ตรงนี้จะมีชานหน้าบ้านกว้างเลย
ก็จะมีความโอ่อ่าหน่อย
อืม
เวลาที่เรารับแขกเนี่ยก็จะเป็นหน้าเป็นตาให้กับเราด้วยนะครับ แล้วก็ประตูของเขาเนี่ยอย่างที่เห็นเลยคือจะเป็นประตูอลูมิเนียมจากทอสเทมบานใหญ่เลย
อืม ครับ
สามารถเปิดคู่ได้นะครับแล้วก็ตรงนี้จะติดตั้ง
อืม
digital door lock มาให้
ครับ
ซึ่งเจ้าเนี่ยเราสามารถเข้าได้หลายระบบมากๆนะครับ
มีอะไรบ้างฮะ
ไม่ว่าจะเป็นการสแกนนิ้ว สแกนใบหน้านะครับใช้คีย์การ์ดก็ได้
ครับ กดรหัสก็ได้
กดรหัสก็ได้ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถใช้ผ่านแอปพลิเคชันในมือถือได้ครับ
อ่า ระบบรักษาความปลอดภัยมาตรฐานที่ให้มาพร้อมกับตัวบ้านนะครับ อย่างแรกคือ magnetic sensor หรือว่าสัญญาณการขโมย จะติดตั้งให้ที่ชั้น1นะครับ ตามช่องเปิดประตูหน้าต่างรอบๆบ้าน แล้วก็จะมีกล้อง IP camera 1 จุดตรงบริเวณที่จอดรถ แล้วก็ในครัวเนี่ยจะมี smoke detector ติดตั้งมาให้ด้วย และนอกจากนี้ครับจะมีแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า My House อันนี้เป็นแอปพลิเคชันในเครือของพฤกษานะครับให้ลูกบ้านเนี่ยดาวน์โหลดมานะครับให้เป็นเหมือน
ครับ
Home Automation สามารถที่จะใช้แอปเนี้ยในการเปิดปิดไฟแอร์หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าบางตำแหน่งในบ้านผ่านแอปพลิเคชันได้แล้วก็ยังสามารถควบคุมระบบรักษาความปลอดภัยต่างๆในบ้านผ่านแอปนี้ได้ด้วย
ครับ
แล้วบ้านหลังใหญ่สุดในโครงการนี้นะครับจะพิเศษกว่า type อื่นๆนิดนึงก็คือว่าเขาจะมีการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์มาให้พร้อมกับตัวบ้านเป็นมาตรฐานด้วยนะครับขนาด
ครับ
4.6 กิโลวัตต์เป็นแบบ on grid นะครับก็คือใช้ไฟเฉพาะในเวลากลางวัน ถัดมาครับเรามาดูฟังก์ชันการใช้งานภายในบ้านกันบ้างนะครับเปิดประตูจากหน้าบ้านเข้ามาปุ๊บเราจะเจอกับโถงแนวยาวตรงนี้เลย
ครับ
สอดคล้องกับความเป็นบ้านหน้ากว้าง วัสดุปูพื้นเนี่ยจะเห็นเลยว่ากระเบื้องแผ่นใหญ่พิเศษนะปกติเรามักจะคุ้นเคยกับกระเบื้อง
ครับผม
60 คูณ 60 อันนี้เป็น 80 คูณ 80 เลยทำให้
ครับ
ดูเนี้ยบแล้วก็รอยต่อต่างๆจะน้อยลง ความสูงพื้นถึงฝ้าเพดานนี่ 3 เมตรเลยนะที่ชั้น 1 อย่างบ้านตัวอย่างจะเห็นว่าพอไป ห้อยพวกโคมไฟสวยๆอะไรแบบนี้เราก็จะไม่รู้สึกอึดอัดอ่ะเพราะว่าฝ้าเพดานเขามีระยะที่สูงอยู่แล้ว
ครับ ใช่แล้วก็พวกช่องเปิดมันก็จะได้ใหญ่ขึ้นด้วยนะ
นะครับ ใช่ก็จะได้ความสูงของช่องเปิดที่มากขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูการใช้งานฝั่งซ้ายมือของผมตรงนี้กันคือเข้ามาในบ้านเลี้ยวซ้ายปุ๊บเราจะเจอกับมุมที่เหมาะกับการจัดเป็นมุมโซฟานั่งเล่นพักผ่อนหรือว่ารับรองแขกตรงนี้ได้
ครับ ครับ อืม
ด้วยความที่อยู่มุมบ้านนะปาร์คจะเห็นว่าเราได้ช่องแสงขนาบทั้งสองฝั่งเลยโดยเฉพาะฝั่งหน้าบ้านตรงนี้อันนี้จะเป็นประตูกระจกบานใหญ่ๆ
ครับผม ฮะ
ให้เราเปิดเชื่อมโยงไปยังเฉลียงหน้าบ้านได้หรือนั่งอยู่ในบ้านเนี่ยก็มองเห็นสวนหน้าบ้านจากตรงนี้ได้นะบรรยากาศตรงนี้ก็ดูสว่างเลยแล้วพื้นที่ใหญ่ด้วยมาตัวอย่างวางให้ดูว่าชุดโซฟารองรับแขกประมาณ
ครับ
6-7 คนเนี่ยได้สบายๆเลย
ใช่ครับส่วนด้านหลังของบ้านนะฮะอันเนี้ยเป็นส่วนหนึ่งที่ผมชอบมากๆพี่เก้ง
ยังไง
ทั้ง3ไทป์บ้านของที่นี่นะครับเขาจะทำมาเป็นห้องนอนผู้สูงอายุ
คือมีห้องนอนชั้นล่าง
มีห้องนอนชั้นล่างหมดเลยแล้วก็ทำออกมารองรับผู้สูงอายุเลย
ยังไงบ้างครับ
เริ่มตั้งแต่ประตูทางเข้าเลยจะเห็นว่าไซส์จะใหญ่กว่าปกตินิดนึง สำหรับการใช้งานรถเข็นที่เข็นเข้าออกเนี่ยก็ค่อนข้างสะดวกเข้ามาด้านในนะฮะพื้นของห้องเนี่ยเขาจะเป็นพื้นลายไม้ที่เป็นพื้น
ครับ อืม
absorb floor ก็คือเวลาที่เกิดอุบัติเหตุหกล้มต่างๆเนี่ยพื้นตรงนี้จะช่วยลดการกระแทกได้นะครับเวลาที่คุณปู่คุณย่าอยู่ก็สามารถอยู่ได้อย่างปลอดภัยยิ่งขึ้นและจะเห็นว่าขนาดของห้องเนี่ยสบายมาก
อืม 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 ใช่
3 type เมื่อกี้ที่ผมบอกเนี่ยขนาดอาจจะไม่เท่ากันนะครับแต่ว่าทั้ง3
อืม อืม
type เนี่ยสามารถวางเตียงขนาดไซส์ใหญ่ได้
ครับ
อย่างห้องเนี้ยเราสามารถวางเตียง6ฟุตหรือว่า5ฟุตได้นะฮะสบายๆแล้วก็ยังเหลือพื้นที่ด้านข้างให้สามารถ
อืม ใช่
จัดเป็นตู้เสื้อผ้าได้อยู่กัน2คนคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายสบายๆแล้วก็
อืม แล้วก็มุมนู้นนะปาร์ค
ใช่
มีประตูนะคืออยู่ในห้องนอนได้แล้วยังเปิดเชื่อมโยงไปส่วนข้างบ้านได้ด้วย
สามารถออกไปสูดอากาศได้นะครับแล้วก็ด้านในตรงนี้เนี่ยก็เป็นห้องน้ำที่เขาออกแบบมาสำหรับผู้สูงอายุโดยเฉพาะเลยอย่างประตูเนี่ยเขาเลือกใช้เป็นบานเลื่อน
ครับ อืม
เวลาที่เรานั่งรถเข็นหรือว่าผู้สูงอายุที่แรงอาจจะไม่เยอะแล้วเนี่ยสามารถเปิดได้สะดวกหน่อยใช้งานง่ายนะครับภายในห้องน้ำเนี่ยพื้นเขาจะไม่มีระดับเลย
อืม ครับ อืม
ทำให้ไม่ต้องกังวลเรื่องการเดินสะดุดด้วยแล้วก็รวมถึงจะใช้รถเข็นก็ใช้ได้ค่อนข้างสะดวกแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเขาก็สามารถรองรับมาให้อย่างเช่นจะมีราวจับนะฮะแล้วก็โถสุขภัณฑ์เขาเนี่ยก็เป็นโถสุขภัณฑ์อัตโนมัติด้วยครับกลับมาที่บริเวณกลางบ้านนะครับอย่างที่พี่เก้งบอกไปว่าหน้ากว้างของบ้านหลังนี้ทำให้โถงตรงนี้เป็นแนวยาวดังนั้นเราสามารถวาง
อืม
long table แบบนี้ได้สบายๆเลยครับ
ครับประมาณ10ที่นั่งได้เลยนะเหมือนบ้านตัวอย่างแบบนี้
ใช่ แล้วเป็น10ที่นั่งที่เขาวางให้ดูว่าเป็นเก้าอี้ไซส์ใหญ่หน่อยนะ
ใช่
ไหลไม่ชนกันเลย
อืม
เวลาที่บ้านไหนเนี่ยญาติเยอะๆหรือว่าอาจจะชอบพาเพื่อนมาปาร์ตี้ที่บ้าน
อืม อืม
ผมว่าตรงนี้เหมาะเลยรองรับได้ค่อนข้างเยอะนะครับ
ครับ
แล้วก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ข้างนอกนะฮะว่าตรงนี้จะมีประตูบานหนึ่งที่เป็นไซส์ใหญ่ๆจะเห็นเลยว่าทำให้ภายในตัวบ้านเนี่ยสว่างเพราะว่าอยู่บริเวณกลางบ้านได้ช่องแสงขนาดใหญ่ก็บ้านตรงกลางเนี่ยก็จะสว่างไปหมดเลยนะครับ
อืม ใช่ เออ ครับ
แล้วก็ด้านหลังพี่เก้งตรงนั้น
นี่
จะเป็นพื้นที่โถงบันไดอันนี้ก่อนที่เราจะขึ้นไปเนี่ยอยากให้ดูนิดนึงจะมีพื้นที่เหมือนเป็นเวิ้งตรงนี้เล็กๆนะฮะเราสามารถทำเป็นชั้นวางของหรือว่าใครที่แบบอยากวางของประดับตกแต่งสวยๆที่
ครับ อืม อืม
represent ความเป็นตัวตนของเจ้าของบ้านนะครับผมว่าบริเวณนี้เหมาะเลยแล้วก็ด้านข้างตรงนี้มีอีกห้องหนึ่งที่ค่อนข้างจะ
อืม
มีประโยชน์มากๆ
ก็คือ
ห้องเก็บของขนาดใหญ่
ใช่ คือบ้านหลังใหญ่อะควรมีห้องเก็บของใหญ่ๆเพราะว่ามันจะมีของหลายชิ้นเลยที่บางทีเราไม่ได้เอาไว้วางข้างนอกไว้โชว์อะอยากเก็บเอาไว้เป็นถุงก๊อฟเป็นกระเป๋าเดินทาง
ใช่ จริง ครับ อืมใช่ครับ อืม
จะได้เก็บเป็นสัดส่วนตรงนี้ไปเลยทีนี้เรายังไม่ขึ้นไปชั้น2นะเดี๋ยวพามาดูโซนนี้ก่อนครับอันนี้จะเป็นโซนของครัวนะครับครัวในบ้านโครงการนี้เขาตั้งใจออกแบบมาให้ทุกแบบบ้านอ่ะสามารถทำครัวได้ถึง3จุดเลย
อืม ครับ
นะครับจุดแรกคือตรงนี้
อืม
อันนี้จะเป็นบรรยากาศของครัวที่ไม่ได้ทำอาหารจริงจังทำเป็นเคาน์เตอร์บาร์เตรียมอาหารเช้าเล็กๆน้อยๆชงกาแฟแล้วพื้นที่ตรงนี้ยังเชื่อมโยงไปกับส่วนกินข้าวด้วยบางทีชวนเพื่อนมาปาร์ตี้จะได้ต่อเนื่องมานั่งจิบเครื่องดื่มตรงนี้ต่อได้นะ
อ่า ครับ โอ้สบายเลยครับ แล้วก็ด้านข้างตรงเนี้ยจะมีห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำแบบ powder room ด้านในเนี่ยเขาจะมีโถสุขภัณฑ์อัตโนมัติมาให้ครับ ส่วนบริเวณนี้นะฮะ ตรงเนี้ยที่ผมบอกไปตั้งแต่ด้านนอกว่าที่เราเข้ามาปุ๊บจะเจอกับ foyer ก็คือพื้นที่ตรงนี้นั่นเอง แล้วก็ด้านข้างตรงเนี้ยเราสามารถทำเป็นตู้รองเท้าขนาดใหญ่ที่สามารถเก็บรองเท้าได้เยอะๆแบบนี้ได้เลยครับ
ครับผมส่วนด้านหลังของผมนี่คือครัวจุดที่2อันนี้เป็นครัวปิดด้วย
อืม
จะมีประตูกระจกใสๆแบบนี้สามารถเลื่อนมาปิดได้เวลาทำอาหารมีกลิ่นมีควันจะได้ไม่ต้องกลัวฟุ้งกระจายแล้วก็พื้นไม่มี
ครับ
step เลยนะครับเดินเข้ามาจะได้ไม่ต้องกลัวสะดุดนะครับ
อืม
ต้องบอกว่าครัวนะครับตั้งแต่ pantry ด้านนอกและมาจนถึงด้านในครัวตรงนี้เขาจะไม่ได้บิวเคาน์เตอร์อะไรมาให้นะอันนี้จัดมาให้เป็นไอเดียเฉยๆแต่ว่าจะทำให้เห็นได้ว่าครัวด้านในตรงนี้ที่เป็นครัวปิดเนี่ยคือบิวเคาน์เตอร์ได้เยอะเลยฝั่งหนึ่งเป็นรูปตัว
ครับ อืม
L ตรงนี้ได้เลยแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งด้านนี้ก็ยังทำเป็นเหมือนเคาน์เตอร์เล็กๆเอาไว้เตรียมอาหารหรือว่าบางคนอยากจะนั่งกินอาหารเล็กๆอ่ะเป็น station ในนี้อีกมุมหนึ่งก็ได้
ครับ อืม แบ่ง station ได้สบาย ครับผม
นะครับแล้วก็มีช่องแสงที่เป็นหน้าต่างฝั่งหลังบ้านตรงนี้เปิดรับแสงธรรมชาติระบายอากาศได้ดีนะครับมี2 จุดเลยนะครับส่วนด้านหลังผมนี้จะมีประตูอีกบานหนึ่ง
ครับ
เปิดออกไปครับ นี่ครับเปิดออกมานะเรายังอยู่ในบ้านนะครับปกติว่าออกมาลานสักลางแล้วไม่ใช่อันนี้ยังเป็นพื้นโครงสร้างในกับตัวบ้านมีหลังคาคลุมด้านบนเป็นห้องห้องหนึ่งเลยนะครับที่อยู่ต่อเนื่องกับโซนครัว
ครับ อืมใต้ชายคาเลย ครับ
ที่เป็นครัวปิดเมื่อกี้นี้อันนี้ก็เป็นครัวจุดที่3ได้เราทำเป็นครัวไทยทำอาหารจริงจังมีกลิ่นมีควันได้เลยตรงนี้เปิดหน้าต่างระบายอากาศเปิดประตูระบายอากาศไปได้อีกนะครับตรงนี้สามารถบิ้วเคาน์เตอร์ครัวแบบเป็นรูปตัว
ครับผม อืม ครับ
L แบบนี้ทำเป็นเตาแก๊สตรงนี้ก็ได้แล้วก็ฝั่งเนี้ยเขาจะวางพวกระบบท่อน้ำดีน้ำทิ้งเตรียมมาให้เผื่อวางเครื่องซักผ้าภายในห้องนี้ได้
อ่าเป็นออมดี้ไปด้วยเลย
จะได้ไม่ต้องแบบไปวางนอกบ้านนะครับแล้วก็ฝั่งเนี้ยจะเป็นพื้นที่ที่เป็นของโซน
ครับ
maid และเรียกว่าโซน maid อ่ะเขาเดินมาใช้ครัวตรงนี้ง่ายเลยนะครับตรงนี้จะมีทั้งห้องน้ำ
ฮะ
maid ห้องนอน maid นะครับแล้วก็ประตู
ครับ เชื่อมที่จอดรถ
อันนี้คือเป็นประตูที่เปิดไปด้านหน้าบ้านอ่ะ
อืม
ก็เรียกได้ว่า maid เวลาเขาเหมือนอาจจะไปซื้อกับข้าวมาเงี้ยเขาก็เปิดประตูตรงนี้เข้ามาโซนของเขาได้เลยโดยที่ไม่ต้องผ่านตัวบ้านเลยครับ
บันไดของบ้านหลังนี้นะครับเขาจะเป็นโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กที่มีลักษณะเป็นบันไดทรงตัวยูทำให้เราสามารถได้พื้นที่ชานพักขนาดใหญ่แบบนี้ถึง 2 จุด แล้วก็จะสังเกตเห็นว่าด้วยระยะที่ค่อนข้างกว้างเนี่ยจะทำให้ได้ช่องแสงด้านหลังที่มีขนาดใหญ่ด้วยทำให้พื้นที่โถงบันไดทั้งชั้น 1 แล้วก็ชั้น2เนี่ยค่อนข้างสว่างครับอีกอย่างหนึ่งคือตรงกลางเนี่ยลักษณะของตัวยูของบันไดเนี่ยจะมีการโอบล้อมพื้นที่ตรงนี้อยู่ทำให้เราสามารถห้อย chandelier แบบนี้ได้เพิ่มความสวยงามให้กับตัวบ้านแล้วก็เสริมความ luxury ให้กับเจ้าของบ้านด้วยครับส่วนวัสดุปิดผิวบันไดของเขานะครับจะใช้เป็นวัสดุลายไม้ที่เรียกว่า SPC อันนี้จะเป็นวัสดุเดียวกับพื้นชั้น 2 เลยโดยจะมีคุณสมบัติกันน้ำแล้วก็กันปลวกโดยพื้นที่ชั้น2เนี่ยเขาจะมีระยะจากพื้นถึงฝ้าใกล้เคียงกับชั้น 1 เลยอยู่ที่ 2.95 เมตรครับ
แล้วก็บ้านของโครงการนี้นะครับเขาจะมีระบบเกี่ยวกับคุณภาพอากาศภายในบ้านมาให้ด้วยมี 2 ระบบนะครับระบบแรกชื่อว่า
ครับ
Active Airflow ระบบนี้เนี่ยเขาจะมีช่องอากาศที่จะเปิดให้อากาศภายนอกเนี่ยผ่านเข้ามาได้แต่ว่าช่องอากาศเนี่ยจะมีแผงที่เป็นแผ่นกรองฝุ่น PM 2.5 ด้วยแล้วก็จะมีตัวดูดอากาศครับที่ติดตั้งอยู่ที่ฝ้าเพดานตรงโถงบันไดที่ชั้น 2 ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะดูดอากาศเก่าภายในบ้านเนี่ยออกไปภายนอกกับอีกระบบหนึ่งที่ชื่อว่าระบบ ERV ระบบนี้เนี่ยจะติดตั้งอยู่ในห้องนอนที่ชั้น1นะครับแล้วก็ห้องนอน
ครับ
Master Bedroom ที่ชั้น 2 เป็นระบบที่ติดตั้งอยู่ที่ฝ้าเพดานเหมือนกันนะครับจะมีทั้งตัวดูดอากาศที่ดูดอากาศจากภายนอกเนี่ยเข้ามาภายในห้องแล้วก็มีการผ่านแผ่นกรองฝุ่น PM 2.5 รวมถึงจะดูดอากาศเก่าภายในห้องเนี่ยออกไปภายนอกด้วยนะครับเพื่อให้อากาศภายในห้องนอนเนี่ยมีความสะอาดแล้วก็มีการถ่ายเทหมุนเวียนอากาศที่ดีนะครับ
ครับ ครับผม
เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานชั้น2นะขึ้นบันไดมานะครับเราจะเจอกับโถงใหญ่ๆตรงนี้ก่อนอันนี้เป็นพื้นที่อเนกประสงค์ต้องบอกว่าพื้นที่อเนกประสงค์ชั้น2เนี่ยมี2จุดจุดแรกคือพื้นที่ใหญ่ๆตรงนี้เลยนะครับ
ครับ ครับผม ทางฝั่งด้านหน้าบ้าน
ใช่คือเป็นพื้นที่ที่สว่างมากเพราะว่าตรงนี้ครับจะมีประตูกระจกขนาดใหญ่นะครับให้เราเปิดเชื่อมโยงไปที่ระเบียงหน้าบ้านนี้เป็นระเบียงแนวยาวเลยนะครับแล้วจากตรงนี้จะเห็นชัดเลยว่าชายคาของตัวบ้านเนี่ยเขายื่นออกไปด้านหน้าเยอะมากทำให้แสงเนี่ยส่องเข้ามาภายในบ้านได้น้อยลงอ่ะก็ทำให้บ้านเราไม่ร้อนจนเกินไปได้ร่มเงาเยอะพื้นที่ตรงนี้กว้างเลยนะครับบ้านตัวอย่างวางเป็นโซฟานั่งเล่นทำเป็นโต๊ะเนี่ยประมาณ
แนวระเบียงด้วย ครับ ครับ
4-6 ที่นั่งได้เอาไว้นั่งทำการบ้าน
นั่งคุยกันก่อนนอน ครับ
นั่งทำงานนั่งคุยกันอย่างที่ปาร์คบอกก็ได้ตรงนี้นะครับแล้วก็มีมุมอเนกประสงค์อีกจุดหนึ่งทางด้านนี้ด้วยอันนี้จะมีขนาดเล็กลงมาแต่พี่ว่ามีความเป็นส่วนตัวขึ้นเพราะว่าจะเป็นมุมทางฝั่งหลังบ้านก็อาจจะทำเป็น
ครับ ถูกดันมาด้านใน
มุมออกกำลังกายเหมือนบ้านตัวอย่างก็ได้หรือใครอาจจะทำเป็นอีกหนึ่งพื้นที่สำหรับนั่งเล่นพักผ่อนก็ได้ครับ
ครับ ใช่ครับแล้วส่วนพักผ่อนของชั้น2นี้นะครับจะถูกแบ่งออกเป็นอีก3ห้องนอน
อืม อืม
โดยจะเป็น2ห้องนอนรองทางฝั่งด้านนี้ครับ
ครับ
2ห้องนอนรองด้านนี้เป็นห้องนอนรองที่มีขนาดใหญ่มากๆไม่บอกไม่รู้ว่าเป็นห้องนอนรองนะเนี่ยเพราะว่าข้างในเนี่ยเขาก็สามารถวางเตียงไซส์ใหญ่ได้เต็มที่
อืม โอ้ ใหญ่จริง
มีห้องน้ำแล้วก็มีพื้นที่ด้านข้างด้วย
ครับ
ก็คือ2ห้องนี้นะครับแต่ว่าพื้นที่ตรงนี้อีกนิดนึง
ครับ อืม
พื้นที่เก็บของอีกแล้วบ้านหลังนี้นะครับให้พื้นที่เก็บของหลายจุดมากๆใช่
อืม ก็คือมีทั้งชั้น1ชั้น2ก็มี
ตรงนี้ก็อาจจะเก็บเป็นของเล็กๆน้อยๆได้นะฮะ จะได้ไม่ต้องไปเกะกะในห้องนอน
อืม
เดี๋ยวมาดูห้องนอนห้องนี้กันครับ
ใหญ่จริงคือ
ห้องนี้เนี่ยจะอยู่ทางฝั่งด้านหน้าบ้าน
ชอบช่องแสงมากเลยคือช่องแสงฝั่งหน้าบ้านได้ใหญ่มากทำให้บรรยากาศสว่างมากนะฮะ
ใช่ครับ เนาะข้างในตรงนี้ก็จะดูโปร่งโล่งไปด้วยนะฮะ
อืม
และด้วยลักษณะของห้องนี้นะครับที่เขาจะเป็นห้องหน้ากว้างเนี่ยทำให้เราสามารถเลือกจัดโซนภายในห้องได้
อืม
อย่างตรงเนี้ยโซนแรกเลยก็จะเป็นพื้นที่ที่เราสามารถจัดเป็นมุมนั่งเล่น หรือว่าจะทำเป็นพื้นที่นั่งทำงานก็ได้ อยากเช็คอีเมลก่อนนอนก็สามารถทำตรงนี้ได้นะครับ หรือว่าด้านในตรงนี้เนี่ยจะเป็นพื้นที่พักผ่อน จะเห็นว่าวางเตียงขนาด
อืม
5 ฟุต 6 ฟุตได้สบายๆเลย
ครับ
ที่ด้านข้างเนี่ยเขาจะมีพื้นที่ระเบียงให้ออกไปใช้งานได้ด้วย หรือว่าจะเป็นพื้นที่ฝั่งด้านหน้าห้อง ที่จะเป็นแนวผนังที่เราสามารถบิวเป็นตู้เสื้อผ้า เป็นมุม walk in closet ก่อนที่จะเข้าห้องน้ำได้นะครับเพราะว่าห้องนอนทุกห้องของบ้านหลังนี้เนี่ยเขาจะมีห้องน้ำมาให้ในตัวครับ
ครับ และสุดท้ายครับมาอยู่กันที่ห้อง Master Bedroom นะห้องนี้ก็คือเป็นห้องหน้ากว้างเหมือนกัน
ครับ
ไฮไลท์เนี่ยผมมองว่าคือประตูกระจกฝั่งหน้าบ้านตรงนี้นะที่เราจะได้ยาวตลอดทั้งแนวเลยนะปาร์ค
อืม
ทำให้บรรยากาศในห้องดูสว่างและดูโปร่งมาก
ครับ
ประตูตรงนี้เราสามารถเปิดออกไปเชื่อมโยงกับระเบียงแนวยาวฝั่งหน้าบ้านได้แล้วก็ยังคงได้ชายคานะครับของหลังคาที่ยื่นออกไปเยอะช่วยบังแดดบังฝนให้กับห้องนี้ได้เยอะเลยบรรยากาศภายในห้องเนี่ยด้วยความเป็นห้องหน้ากว้างเนาะพื้นที่เยอะด้วย
ครับผม อืม
มุมหนึ่งนะครับเราเดินเข้ามาเนี่ยเราจัดเป็นส่วนนั่งเล่นพักผ่อนตรงนี้ได้วางชุดโซฟาตัวใหญ่ๆวางโต๊ะกลางตัวใหญ่ๆได้เป็นมุมนั่งดูทีวีนอนดู
ครับ
Netflix ภายในห้องนอนส่วนตัวของเราได้เลยแล้วก็ด้านหลังตรงนี้ก็วางเตียง king size ได้จะเห็นได้ว่าพื้นที่ข้างเตียงเนี่ยเหลือเยอะทั้ง2ฝั่งเลยทำให้เดินขึ้น2ฝั่งได้ง่ายปาร์คอาจจะไปบิ้วแบบเป็น sideboard หรือตู้โชว์อะไรต่างๆเพิ่มเติมได้โดยที่ไม่เกะกะทางเดินตรงพื้นที่เตียงนอนตรงนี้เลยนะฮะ
ใช่เลยครับ แล้วก็ส่วนด้านหลังบ้านนะฮะ ตรงนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ผมชอบมาก ๆ เลย เพราะว่าเป็นพื้นที่ของ walk-in closet แล้วก็ห้องน้ำ
อืม
จะเห็นว่ามุมเนี้ยเราสามารถทำตู้เสื้อผ้าได้สองฝั่งเลยนะฮะ
ครับ
แล้วก็ด้านหลังบ้านเราได้ช่องแสงขนาดใหญ่ด้วย
อืม
เผื่อคุณผู้หญิงที่ต้องแต่งหน้าเนี่ยก็สามารถได้แสงธรรมชาติอย่างเต็มที่เลยนะครับ
อ่า
แล้วก็หลังพี่เก้ง
อันนี้ห้องน้ำมาโอ้
เป็นห้องน้ำ Master Bathroom
ห้องใหญ่เลย
ที่มีขนาดใหญ่มากๆเนี่ยเข้ามาอยู่ด้วยกัน
ครับ
2 คนยังไม่รู้สึกอึดอัดเลยนะฮะ
ใช้งาน2คนได้นะอันนี้เพราะว่านี่เลยอ่างล้างหน้า
ใช่ อย่างแรกเลยคืออ่างล้างหน้าเอาให้มาเป็น his and her ตรงนี้เราสามารถแบ่งพวกอุปกรณ์กันอย่างชัดเจนเลยนะครับ
อืม ครับ
แล้วว่าเวลาตอนเช้าๆรีบๆเนี่ยก็แปรงฟันพร้อมกันได้เลย
อืม
นะฮะด้านหลังพี่เก้งตรงนี้จะเป็นโถสุขภัณฑ์อัตโนมัติที่เขา up spec มาให้จากด้านล่างด้วยนะครับ
ครับ
ส่วนอาบน้ำเนี่ยจะอยู่ด้านหลังของผม ก็คือจะมีอ่างอาบน้ำตัวนี้ที่เป็นของ Kohler นะครับ รูปทรงเนี่ยจะเป็นลักษณะคล้ายๆ freeform เลย น่าใช้งานมากๆครับ
อืม
หรือว่าไหนรีบๆนะครับ ด้านหลังตรงนี้ก็มีส่วนอาบน้ำที่เป็น shower box มาให้ มีทั้งส่วน hand shower แล้วก็ rain shower มาให้เรียบร้อยเลย แต่อีกหนึ่งไฮไลท์ที่ผมชอบเนี่ยก็คือด้านหลังตรงนี้ที่เขาจะมีพื้นที่เหมือนเป็นระเบียงที่อยู่ใต้ชายคานะครับมาให้
อืม ครับ
เราสามารถจัดเป็นสวนเล็กๆก็ได้ หรือว่าจะเปิดระบายอากาศก็ดีครับ
ส่วนใครที่มองหาบ้านเดี่ยว 4 ห้องนอนนะครับในงบไม่ถึง 20 ล้าน ขยับมาดู type เริ่มต้นของที่นี่ได้นะครับ เพราะว่าราคาเริ่มต้นเขาจะอยู่ที่ 16 ล้านบาทนะครับ type นี้ชื่อว่ารีวิวเป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้นบนพื้นที่ดินเริ่มต้น 83 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 330 ตารางเมตร ฟังก์ชันคือ 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 1 ห้องแม่บ้าน 3 ที่จอดรถ การจัดตำแหน่งพื้นที่ใช้งานต่างๆ ภายในบ้านหลังนี้นะครับต้องบอกว่าคล้ายๆกันกับหลังใหญ่สุดที่เพิ่งพาไปดูเมื่อกี้นี้เลยนะครับเพียงแต่ระยะต่างๆเนี่ยก็จะกระชับมากขึ้น อย่างส่วนของพื้นที่นั่งเล่น กินข้าวเนี่ยก็จะต่อเนื่องเป็นโถงยาวๆแบบนี้เหมือนกัน ยังคงมีห้องนอนชั้นล่างตรงนี้ ที่จะมีห้องน้ำอยู่ใกล้ๆกัน ให้สามารถออกมาใช้งานได้ง่าย ตรงนี้จะมีครัว 3 จุดที่ชั้น 1 เช่นเดียวกันนะครับ ตั้งแต่โซนที่เป็น pantry ตรงนี้ต่อเนื่องไปกับโซนที่เป็นครัวปิดทำอาหารจริงจังได้มากขึ้น แล้วจากครัวปิดตรงนั้นก็เดินออกไปเปิดประตูไปที่ครัวจุดที่ 3 ที่เป็นครัวไทยทำอาหารมีกลิ่นมีควันโซนนั้นได้เลย แล้วก็ตรงนั้นก็เป็นโซนของ maid เขาด้วยครับ
ขึ้นมาที่ชั้น 2 นะครับ จะมีอีก 3 ห้องนอน แล้วก็ 1 พื้นที่อเนกประสงค์บริเวณนี้นะฮะ ที่โถงบันได เราสามารถจัดเป็นอีก 1 พื้นที่พักผ่อนของบ้านหลังนี้ได้ครับ ส่วนห้องนอนนะครับ ทุกห้องจะมีห้องน้ำมาให้ในตัว โดยห้องนอนลูกๆ มีขนาดใหญ่พอให้สามารถวางเตียง 5 ฟุตได้ทั้ง 2 ห้อง หรือจะจัดเป็นห้องทำงาน ห้องออกกำลังกายก็ทำได้สบายๆเลยครับ โดยมีห้องนอนลูกทางฝั่งด้านหน้าบ้านที่จะได้ระเบียงภายนอก ที่กว้างพอให้สามารถวางชุดโต๊ะเก้าอี้เล็กๆได้เลยครับ ส่วนห้องนอนใหญ่ก็สามารถวางเตียง king size ได้สบายๆ และมีพื้นที่แนวระเบียงฝั่งหน้าบ้านให้ออกไปใช้งานได้ ส่วนด้านในจะมีมุม walk-in closet หน้าห้องน้ำที่เป็นสัดส่วน ซึ่งภายในห้องน้ำเนี่ยก็จะได้อ่างอาบน้ำมาให้ด้วยครับ
โครงการ The Palm บางนาวงแหวน 2 ตั้งอยู่ในพฤกษาอเวนิวบางนาวงแหวน ที่เขาจะมีหลาย ๆ โครงการของทางพฤกษาเนี่ยอยู่ในซอยเดียวกันตรงนี้ โดยจะมีถนนพระราชจำยอมที่เข้ามาจากถนนสุขาภิบาล 2 นะมาประมาณ 1 กิโลครึ่งครับก็จะถึงซุ้มประตูทางเข้าของโครงการ ซึ่งประตูทางเข้าโครงการเนี่ยจะเป็นแบบ double gate gate แรกเนี่ยจะมีลักษณะเป็นซุ้มประตูขนาดใหญ่ มีหลังคาคลุมกันแดดกันฝนทั้งขาเข้าขาออก แล้วก็กั้นด้วยไม้กั้นกระดกรวมถึงมีประตูเหล็กรางเลื่อนมาปิดได้มิดชิดมากขึ้นด้วย ส่วน gate ที่2ครับจะขยับเข้ามาด้านในอีกนิดนึงครับที่จะกั้นด้วยประตูเหล็กรางเลื่อน ทั้ง 2 จุดนี้ครับลูกบ้านจะเข้าออกด้วยระบบบลูทูธระยะไกลเหมือนกับ Easy Pass บนทางด่วน ภายในโครงการมีกล้อง CCTV ติดตั้งทั้งหมด 35 จุดด้วยกัน แล้วก็มีรั้วรอบโครงการเป็นคอนกรีตทึบสูง 3 เมตรครับที่นี่เป็นโครงการบ้านเดี่ยวที่เพื่อนบ้านไม่ได้เยอะมากนะครับมีเพียงแค่ 84 หลังเท่านั้น
ครับ
ก็เรียกว่าเป็นสังคมขนาดเล็กๆที่เป็นส่วนตัวนะครับไม่ได้พลุกพล่านจนเกินไป แล้วก็การแชร์ริ่งส่วนกลางต่างๆ ก็ไม่ได้หนาแน่นมากด้วยนะครับ
ครับผม
การวางตำแหน่งบ้านของเขาเนี่ยก็จะหันหน้าบ้านไปทางทิศเหนือใต้เป็นหลัก อย่างบ้านที่หันไปทางทิศเหนือก็จะได้ร่มเงาช่วงบ่ายค่อนข้างเยอะเลย บ้านหลังไหนที่หันไปทางทิศใต้ก็จะเปิดรับลมได้ดีตามทิศทางลมในบ้านเรา แล้วก็ ตำแหน่งของพื้นที่ส่วนกลางนะครับเขาจะอยู่โซนด้านหน้าของโครงการเลย คือผ่านซุ้มประตูเข้ามานะเราจะเห็นความร่มรื่นของส่วนกลางเป็นเหมือนเป็นหน้าเป็นตานะครับให้กับคนที่อยู่ในโครงการนี้
อืม ครับ
แล้วผมว่ายังสะดวกด้วยนะบางทีเราอยากใช้พื้นที่ส่วนกลางในการรับรองแขกเนี่ยเขาจะได้เข้ามาแค่โซนด้านหน้าโครงการไม่ต้องผ่านเข้ามายังโซนพักอาศัยด้านในนะครับ
อืม ครับ ใช่ครับ แล้วก็พื้นที่ส่วนกลางที่ว่านี้นะครับเขาจะมีส่วนของอาคารคลับเฮาส์แล้วก็สวนทั้งหมดเนี่ยพี่เก้งรวมกันจะอยู่บนพื้นที่ประมาณ
อืม อืม อืม
3 ไร่เลยครับ
ครับ
แต่ต้องบอกก่อนว่าปัจจุบันเนี่ยยังอยู่ในขั้นตอนของการก่อสร้างครับ
อืม
โดยเขาจะมีกำหนดแล้วเสร็จนะฮะประมาณช่วงปลายเดือนมีนานี้ครับ การออกแบบอาคารคลับเฮาส์ของที่นี่นะครับจะเป็นอาคาร 2 ชั้นที่ดูสอดคล้องไปกับซุ้มประตู แล้วก็รูปแบบบ้านของโครงการนี้เลย โดยจะเน้นวัสดุลายไม้ที่ดูอบอุ่น แล้วก็ใช้แนวกระจกที่ช่วยเปิดมุมมองให้กิจกรรมภายในอาคารเนี่ยสามารถรับวิวสวนภายนอกได้ด้วย ซึ่งฟังก์ชันเนี่ยจะประกอบไปด้วยสระว่ายน้ำระบบเกลือนะครับขนาดประมาณ 20 คูณ 7.4 เมตร มีสระเด็กแยกมาให้ ภายในอาคารที่ชั้น1เนี่ยจะเป็นพื้นที่ต้อนรับที่สามารถใช้เป็นพื้นที่รับแขกจากภายนอกได้ โดยจะมีโซน co-working space ให้เราสามารถเอางานมานั่งทำได้ด้วย ส่วนที่ชั้น 2 ของอาคารนะครับจะเป็นห้องฟิตเนสที่สามารถออกกำลังกายรับวิวสวนแล้วก็สระว่ายน้ำ
ส่วนด้านข้างอาคารคลับเฮาส์ครับจะมีสวนหย่อมขนาด 1 ไร่นิด ๆ ที่ภายในเนี่ยเขาจะมีฟังก์ชันให้เดินเล่นพักผ่อน มีมุมนั่งเล่นภายในสวน พร้อมกับสนามเด็กเล่นขนาดใหญ่ที่ดูน่าใช้งานทีเดียวครับ
นอกจากฟังก์ชันของส่วนกลางให้ใช้งานกันแล้วนะครับ ที่นี่เนี่ยจะมี Concierge Service ออนไลน์ให้ 24 ชั่วโมงเลย
อืม ครับ
โดยจะเป็นเหมือนผู้ช่วยที่คอยบริการและก็อำนวยความสะดวกลูกบ้านที่นี่ เวลาที่เราอยากสั่งจองร้านอาหาร จองสนามกอล์ฟจะ booking ตั๋วเครื่องบินหรือว่าตั๋วรถเนี่ยเราสามารถให้พี่ๆเขาช่วยได้นะครับ
อืม ครับ
โดยในส่วนนี้นะครับจะไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเลย
แล้วก็ลูกบ้านของที่นี่เนี่ยเขายังได้รับบัตรวิมุต Ultimate Card นะครับซึ่งจะเป็นบัตรของโรงพยาบาลวิมุตนะครับที่เขาจะมีพวกแพ็กเกจการตรวจสุขภาพแล้วก็บริการต่างๆของโรงพยาบาลระยะเวลา
ครับ อืม
1 ปีมูลค่า 53,000 บาทให้ด้วยครับ
โครงการนี้จะอยู่ภายในพฤกษาอเวนิวบางนาวงแหวนที่มีทางเข้าออกอยู่บนถนนสุขาภิบาล 2 เป็นทำเลที่เชื่อมต่อกับถนนอ่อนนุชลาดกระบังและถนนคู่ขนานกาญจนาภิเษกโดยถนนสุขาภิบาล 2 เป็นถนนที่มีความคึกคักพอสมควรเลยครับหรือจะเชื่อมไปโซนลาดกระบังที่มี community mall อย่างพาซิโอลาดกระบังและห้างโรบินสันลาดกระบังอยู่ด้วยก็ไม่ยากหรือจะขยับไปเส้นบางนาที่มีห้างใหญ่อย่างเมกะบางนาอีกทั้งยังเป็นทำเลที่อยู่ไม่ไกลสนามบินสุวรรณภูมิด้วยซึ่งใครที่เดินทางโดยเครื่องบินบ่อยๆหรือทำงานอยู่ในสนามบินก็สะดวกเลยครับ
สรุปภาพรวมของโครงการ The Palm บางนาวงแหวน 2 นะครับ โครงการนี้เหมาะกับใครนะครับ จุดแรกเนี่ยผมมองว่าเหมาะกับคนที่มองหาบ้านเดี่ยวที่เน้นความคุ้มค่าเรื่องของราคากับพื้นที่ใช้สอยนะเพราะว่าจากที่เราไปมองหาโครงการที่อยู่ใน
ครับ
segment ใกล้เคียงกันนะครับในย่านนี้นะครับผมที่เป็นบ้านเดี่ยวพื้นที่ใช้สอยประมาณ 300-400 ตารางเมตรขึ้นไปนะครับแล้วก็จัดออกมาเป็น
อืม
4 ห้องนอนเนี่ยนะครับเราจะพบว่าโครงการที่อยู่ทั้งถนนสุขาภิบาล 2 หรือว่าขยับไปบนทางคู่ขนานกาญจนาภิเษกหรือแม้แต่บนถนนกิ่งแก้วเนี่ยนะครับจะมีระดับราคาเริ่มต้นประมาณสัก 20 ล้านบาทขึ้นไปหมดแล้ว
ครับ
แต่โครงการนี้นะครับเขาจะเริ่มต้นอยู่ที่ 16 ล้านบาท ก็ถือว่าเป็นระดับราคาที่จับต้องง่ายกว่าเพื่อนๆในย่านเดียวกันนะครับ
อืม
แต่สิ่งที่แลกมาก็คือตัวทำเลของเขาเนี่ยเขาจะไม่ได้อยู่ติดถนนหลักซะทีเดียว
ครับ
แต่ว่าเขาจะอยู่ขยับเข้ามาภายในถนนพระจำยอมของพฤกษานะครับประมาณสัก 1 กิโลครึ่งได้ ถัดมาคือตัวบ้านนะครับ บ้านของที่นี่เนี่ยน่าจะเหมาะกับคนที่มองหาบ้านเดี่ยว 2 ชั้น ที่มีฟังก์ชัน 4 ห้องนอน เน้นการมีห้องนอนชั้นล่างด้วย แล้วก็ชอบทำอาหาร
อืม
รวมถึงให้ความสำคัญกับเรื่องของระบบรักษาความปลอดภัยหรือว่าเทคโนโลยีต่างๆ ภายในบ้าน อย่างการที่มี 4 ห้องนอนของบ้านที่เนี่ยต้องบอกว่าทุกห้องนอนเป็นไซส์ใหญ่หมดเลย คือจากที่เราไปดูนะครับ ผมว่าวางเตียง queen size ถึง king size ได้สบาย แล้วก็มีห้องนอนชั้น 2 ที่มีห้องน้ำในตัวทุกห้องนะครับทำให้ใช้ชีวิตได้แบบเป็นส่วนตัว
อืม
ส่วนห้องนอนชั้นล่างเนี่ยก็นอกจากจะไซส์ใหญ่แล้วนะครับก็ยังรองรับผู้สูงอายุได้ด้วย ทั้งเรื่องของระยะประตู
ใช่ครับ
หรือระดับพื้น หรือว่าวัสดุของการปูพื้นต่างๆ ก็รองรับการอยู่อาศัยของผู้สูงอายุได้อย่างปลอดภัย แล้วคนที่ชอบทำอาหารนะก็น่าจะชอบบ้านของที่นี่ เพราะว่าเขาออกแบบมาให้ทำครัวได้ถึง 3 จุด ตั้งแต่ที่เป็นครัวที่เป็นแบบ pantry ใกล้ๆกับส่วนกินข้าว
อืม
แล้วก็มีครัวที่เป็นครัวปิดทำอาหารจริงจังมากขึ้นได้ แล้วมีครัวไทยต่อเนื่องไปอีก
ครับ
เหมาะกับคนที่ชอบทำอาหารที่บ้านเองอยากทำอาหารไทยพริกแกงหรือว่าผัดกะเพราอะไรที่กลิ่นฉุนเนี่ยทำได้สบายเลยครับ
ครับ
มีพื้นที่รองรับให้อยู่แล้ว
ใช่ครับ แล้วก็นอกจากฟังก์ชันของตัวบ้านแล้วเนี่ย
อืม
ภายในบ้านเขาจะมีเทคโนโลยีในการดูแลลูกบ้านหลายส่วนเลยครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความปลอดภัยนะฮะ เรื่องของการดูแลลูกบ้านอย่างเช่น Home Automation
อืม
หรือว่า Concierge Service 24 ชั่วโมงที่เป็นออนไลน์ของ
อืม
Pruksa เขาด้วย
ครับ
รวมถึงเรื่องของการดูแลคุณภาพอากาศภายในตัวบ้านด้วยครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายเลยเนี่ยผมมองว่าที่นี่น่าจะเหมาะกับคนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของความเป็นส่วนตัว ความปลอดภัยแล้วก็บรรยากาศครับ
อืม
ขอเริ่มที่ความเป็นส่วนตัวก่อนเลย ที่นี่เนี่ยเขามีจำนวนยูนิตเพียงแค่ 84 ยูนิตเท่านั้น ซึ่งถ้าเรามองหาโครงการที่ระดับราคาใกล้เคียงกันในโซนนี้นะครับ
อืม
ที่นี่เนี่ยก็ถือว่าเป็นโครงการที่มีจำนวนยูนิตน้อยกว่าเพื่อนๆส่วนใหญ่นะฮะ ซึ่งจะทำให้ได้ความเป็นส่วนตัวสูง ไม่มีความวุ่นวายในโครงการมากนักนะครับส่วนเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยอย่างที่พูดไปแล้วเนาะว่ามีพวกเรื่องของเทคโนโลยีช่วยภายในตัวบ้าน
อืม อืม
ทางโครงการเองเนี่ยเขาก็มี Double Gate Security ให้ด้วย
อืม
รวมถึงลูกบ้านที่นี่นะครับก็จะได้ Ultimate Card จากโรงพยาบาลวิมุตช่วยดูแลเรื่องของสุขภาพด้วยครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะฮะเรื่องของพื้นที่ส่วนกลางโครงการนี้
อืม
จะไม่พูดไม่ได้เลย เพราะว่าเขามีพื้นที่ถึง 3 ไร่นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยยังอยู่ในขั้นตอนของการก่อสร้าง แต่ผมว่าถ้าหากว่าสร้างเสร็จแล้วเนี่ยก็จะช่วยสร้างบรรยากาศดีๆให้กับโครงการไม่มากก็น้อยแน่นอนครับ
อืม แต่ถ้าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดข้อมูลเจาะลึกในโครงการแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกด subscribe รายการของพวกเราทาง YouTube รวมถึงฝากติดตามพวกเราในช่องทางอื่นๆกันด้วยนะครับ
ใช่ครับ ส่วนใครนะครับที่อยากได้ข้อมูลเจาะลึกเพิ่มเติมเนี่ยสามารถอ่านรีวิวของทาง
อืม
ThinkofLiving ได้นะฮะหรือว่าจะเข้ามาดูบ้านตัวอย่างก็ได้
อืม ครับ
เขามีให้ดูครบทั้ง 3 แบบเลยครับ ส่วนใครที่อยากเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะฮะ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาที่ด้านล่างได้เลย สำหรับวันนี้คิดเรื่องอยู่ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ